แล้วก็เห็นบอกอยากมาออกรายการโหนกระแส
ขอพยานหลักฐานก่อน
ยินดีนะครับรออยู่นะฮะอย่าปากเก่งนะครับมาเลยบอกจะมาที่มาผมรออยู่นะฮะจะได้ชี้แจงไปว่าคุณไปด่าคนอีสานเขาทำไมนะฮะคุณโตมาแบบไหนผมก็อยากรู้มานะครับรออยู่นะฮะขอบคุณอีกครั้งนะฮะขอบคุณครับ
เป็นคนอีสานค่ะ จริงๆก็บ่อยากสิด่าแต่ว่าคนอีสานไปไต่การสมองพอมึงแตกบ่เป็นหยังมึงยุ่งยุ่งยองยากกับชีวิตคนอีสานคักแน่แท้ตู้กูไปนั่งเต็งหน้าแมงแต่เป็นหยังคือบ่ด่าพอหล่อแม่คนอีสานปานว่าเซียวเล่นที่หมามันหายเพราะคนอีสานมันแดกหมาลงไปว่าซ่านกูบ่ยำหัวพอมึงลึดลงคอกับบุญหัวแล้วปานใดแล้วคนอีสานมันใจแตกมีลูกตั้งแต่สิบสอง สิบสามปี และคุณพี่เคยเห็นคนไทยใหญ่บางกลุ่มปากแตกไหมคะย้ำนะคะว่าคนไทยบางกลุ่มเพราะว่าคนไทยที่เจริญทางความคิดแล้วนะคะ ก็น่ารักนะคะ เตือนนะคะว่าอย่าไปติชินนินทาว่าร้ายใครนะคะ ถ้าผลสุดท้ายตัวเองจะออกมาไหว้สวยนะคะเพราะว่าฉันว่าให้อภัยค่ะ ฉันมันเลือดนักสู่พันข้าวเหนียวนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุยขอบพระคุณที่รับฟังนะครับผม
ในฐานะที่ผมเป็นคนอีสานคนหนึ่งนะครับแม่งโคตรไม่โอเคอ่ะเอาจริงๆไอ้ค่านิยมเหยียดคนอีสานอ่ะแม่งมีมาตั้งแต่สมัยก่อนละแบบอย่างเช่นในละครเงี้ยเวลาคนอีสานทำอะไรเงี้ยแม่งละครก็จะกำหนดบทให้เป็นแบบคนโง่คนไม่มีการศึกษาแบบบ้านนอกเข้ากรุงแบบเทคโนโลยีไปไม่ถึงซึ่งผมแม่งก็ตังหงิดมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วแบบทำไมทำไมเขาต้องทำบทให้มันเป็นอย่างนี้ด้วยวะซึ่งมันก็ทำให้เกิดภาพจำขึ้นว่าคนอีสานไม่มีการศึกษาจนอะไรเงี้ยซึ่งความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยผมก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งภาพจำเหล่านี้ที่แบบว่าคนอีสานเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งมันไม่ตรงความเป็นจริงเนี่ยมันจะหายไปจากสังคมไทยสักทีครับ
พี่น้อง มาเว้าในฐานะเป็นคนอีสานคนหนึ่งค่ะ เกิดอยู่อีสานค่ะใหญ่อยู่อีสานค่ะ เป็นคนอีสานทะเบียนบ้านอยู่อีสานจ้า ฉันเป็นคนอีสานจ้าบ่ฮู้นะคะ ว่าเป็นหยังเป็นหยังต้องด่าอยากตีแขวอยากตีแขวแฮ่ปกติบ่ตีแขวไปบักง่ายเด้อลกออกแล้วก็เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้คือเกิบนี่ก็ได้เด้อแขวนั่นถ้ามันยากหลายอยู่ในปากแล้วมันเว้าบ่เป็นบ่เป็นแนวที่สิมาเว้านั่น ป่วยค่ะ คุณป่วยค่ะ คนไข้รับยา ป่วย มาเอายาไปกินยังยาก
ถ้าผู้ใดนำหาตัวบักที่ชื่อว่าปักอิหยังนั่นพ้อแล้วก็ตบมันจักเที่ยหนึ่ง ผมสิโอนให้เลยสองพัน ถ่ายคลิปมาลงแหน่ ผมสิโอนทันทีเลยสองพัน ผมฝาก ผมฝากพร้อมเอาแบบว่า เอาแบบว่าแข้วหลุดอะแบบว่า แบบว่าขี้ออกแล้วแข้วหลุดออกมานำอะ คือว่าลงคออะ แข้ว มันต้องโดนน่ะ ผู้ใดรู้จักบ้านมัน ผมขอล่ะ เอ้า ผม ผมขออีหลี
ผมพี่น้องครับ สุขุมสุขคนครับ ฝากไปหอดบักที่มันดูถูกคนอีสานเนี่ยนะบักปอบนากระไดบักคีกระลิ้นแก้ว แน่นอนครับว่าคนที่ดูถูกคนอีสานเนี่ย หรือว่าดูถูกคนด้วยกันเนี่ย อย่างแรกก็คือ เขาลืมไปว่าเขาเป็นคนด้วยกันนะครับผมอุ้ยหนาข่อยขึ้นเป็นจังซี่วะโอ้หนาสิก็ไปตัดถือดูถูกอยู่ตัวละ <laughs> แก้วนะครับผม คุณเกิดในสังคมแบบไหนหลายคนจะต้องตั้งคำถามนะครับ ว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับ ที่ชอบเหยียดคนอื่นเนี่ย เกิดในสังคมแบบไหนนะครับ เขาเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะเกิดในสังคมสังกะสี สังคมสังกะลีสังคม สังกะสังนะครับ พวกนี้มันเป็นพวกขี่กระตือกแปรขี่กระลืนแก้วขี่ยั่งเหยื่อนะครับ พวกขี่โกขี่เกี่ยมนะครับ พวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกที่ไม่ได้รับการศึกษานะครับเออนะครับ เป็นพวกที่ยังไม่ได้รับการศึกษานะครับผม แล้วที่มันบอกว่าคนอีสานเนี่ย หลายคนก็คือการเหยียดคนอีสานมันบอกว่าเป็นประเพณีประเพณีพ่อมึงอะไอ้ซ่านะครับ แล้วก็จัดซะหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็เต็มระบบกันอีก เออนะครับ มันไม่ใช่ประเพณี การเหยียดคนอีสานหรือการเหยียดคนในชาติเดียวกันเนี่ย มันไม่ใช่ประเพณีครับ แต่มันคือสันดานที่มันเกิดจากการศึกษาที่มันได้รับมาน้อยนะครับผมนะครับ อีสานแล้วไงครับผม อีสานเลยจังไดอ่ะ มันหนักหัวพอมึงอยู่บ่เออนะครับ บางคนบอกว่าแม่มาแย่งที่ทำกินของเรามาแย่งแผ่นดินของเราอยู่ บักปลอบมึงมาหนีมึงมาหนีมึงมาหนีนะครับ มึงมาดูโฉนดที่ดินกู มึงมาดูโฉนดบ้านกู ชื่อพ่อกูทั้งนั้นเลย กูไม่เคยไปอาศัยพ่อแม่มึงนี่นะครับผม เออ ถ้าคนอีสานเขาไปอาศัยพ่ออาศัยแม่มึงอยู่ หรือว่าเขาไปอาศัยพ่อคุณอยู่ไออาศัยแม่คุณอยู่ ไปขอข้าวพ่อข้าวแม่คุณกิน คุณไปดูถูกเขาได้ แต่คุณจะมาดูถูกแบบนี้ไม่ได้ เพราะหนึ่งเขาไม่เคยไปขอข้าวพ่อข้าวแม่คุณกินนะ
อ่ะมันก็ต้องออกมาพูดหน่อย ประเด็น Clubhouse Toxic เหยียดคนอีสาน คือนี่ไปส่องแท็กมาไง ไปเป็นนาตาชามา คือดูทุกซอกทุกมุมเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีคลิปอะไรบ้าง ซึ่งพอดูทั้งหมดแล้วก็คืออึ้ง อึ้งเลย คือมีสองสาเหตุที่เราอึ้ง สาเหตุแรกคือ บูลลี่แรงมาก เหยียดกันแรงมาก เสมือนว่าเขาไปฆ่าพ่อฆ่าแม่พวกพวกมันซะอย่างนั้น คือเป็น feel เหยียดแบบ เหยียดยังไงก็ได้ให้คนที่โดนเหยียดดูตลกดูต่ำกว่าพวกเขา อึ้งที่สองก็คือพวก you อะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ เป็นเด็ก generation ใหม่ที่ควรที่จะช่วยกันขับเคลื่อนสังคมให้มันดีกว่านี้นึกออกปะแต่พวก you กลับมาทำให้มันเสื่อมเสียไปซะเองอะหนูถ้าจะบอกว่าเป็นคอนเทนต์หรือปั่นอะไรเงี้ย ความคิดหนูต่ำมาก attitude แย่ ต่ำ ต่ำกว่าไพร่อีก จริงนะ ต่ำกว่าไพร่จริงนะ เพราะว่าข้อมูลที่คุณคุยกันอะมันไม่ได้ดีเบตกันด้วยข้อมูลและเหตุผลที่เป็นข้อเท็จจริง แล้วก็มีสาระ แต่คุณใช้อารมณ์ส่วนตัวของตัวเองมาบูลลี่และเหยียดคนอื่นให้ดูต่ำกว่าคุณ แล้วเราอะเคยเรียนเรื่องมนุษย์กับการพัฒนาตนแล้วก็จิตวิทยามา เขาบอกว่าคนประเภทเนี้ยยังไม่มีความเป็นมนุษย์มากพอ ก็คือจริงๆไม่ไม่นับว่าเป็นมนุษย์ก็ได้นะ จริงเราจะบอกว่าเขาอะเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยก็ได้นะ เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะไม่มีตรงนี้ค่ะ จิตใต้สำนึกและ อี คิว เนาะ ซึ่งสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันจะใช้สัญชาตญาณและก็สันดานดิบของตัวเองนำไปใช้กับคนอื่น นำไปใช้กับเหยื่อ เนี่ยเหมือนยูเลย เปียบ เหมือนเปียบเลย สัตว์เดรัจฉานชัดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ดิฉันก็จะมาพูดว่า ถ้าหากพวกยูยังหลงเหลือความเป็นมนุษย์ แล้วก็ยังมีจิตใต้สำนึกของการเป็นมนุษย์อยู่อะ เลิก เลิกดีกว่า เพราะว่าไม่เก๋เลยคอนเทนต์แบบนี้นะคะ คนรุมสาปเพียบ ชอบเหรอ
แล้วยังบ่รวมที่มันมาว่าให้น้องลิซ่ากูอีกนะ
อันอันนี้อันนี้ขึ้นเลย
อันนี้กูซูนแห้ง
ขึ้นเลย
สูลิซ่านี่คือกูบอกเลย number one ในดวงใจกู เป็นแม่ยิ่งเก่ง เป็นคนที่กูเบิงแล้วกูเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่าง เพราะการที่จะไปเดบิวต์แล้วไปเป็นอันนักร้องเกาหลีได้นะก็เขาจะผ่านก็เขาจะได้ผ่านแต่ละจุดแต่ละจุดน่ะ
อืม
ชีวิตแม่งโคตรยุ่งยาก เขาต้องยอมถิ่มชีวิตแบบช่วงหนึ่งในชีวิตอ่ะกว่าจะผ่านไปได้อ่ะ แล้วซุมเนี่ยเฮ็ดหยังแน่สู้เฮ็ดหยังแน่เป็นของเจ้าของในชีวิตนะสู้สร้างความภูมิใจอีหยังแน่ให้พ่อให้แม่สู้ได้ภูมิใจอ่ะกูถามแน่เถอะอันนี้เขาสร้างความภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศนะเขาไปโด่งดังอยู่เกาหลีนะเขาไปเป็นดาวจเริดจรัสฟ้านะ international นะเขาสร้างความภูมิใจสู้เฮ็ดหยังได้คือเขาบ่ฮะให้กูถาม กูสูนอย่ามาบุลลี่น้องลิซ่ากู กูหักของกู กูบอกเลย ตรงนี้
อืม
ดูถูกคนอีสานไปเล่นคลับเฮาส์กันแล้วก็ด่าคนอีสานกระจอกคนอีสานอย่างนั้นอย่างนี้นะด่าไปถึงลิซ่าพิงค์อะไรต่างนะเนรคุณแผ่นดินไม่อยู่ประเทศไทยคนที่ไปอ่าไปรวมตัวกันในในคลับเฮาส์แล้วก็เที่ยวไปด่าคนอีสานคนพวกนี้ก็เรียกพวกระยำนะนะเป็นพวกระยำนะเป็นคนที่เขาเรียกเป็นคนที่มีจิตใจที่ต่ำช้าไปด่าถิ่นกำเนิดของคนผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้คนพวกนี้ที่ไปด่าคนอีสานว่ากระจอกงอกง่อยอะไรต่างเนี่ยนะนะถามแล้วพวกเองมันเป็นใครมาจากไหนเลยนะเองใหญ่เองโตมาจากไหนเองประสบความสำเร็จในชีวิตไหมเองเป็นเคยมีการสร้างคุณงามความดีเนี่ยคือไอ้คนกระจอกเหล่านี้ นะนะผมอยากจะเรียกว่าไอ้คนกระจอกไอ้คนต่ำช้าพวกนี้ ไปสร้างความแตกแยกให้กับสังคม นะนะครับอยู่ในคลับเฮาส์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนที่กระจอกอะนะกระจอกคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาจะไม่ไปนั่งเที่ยวด่าคนนั้นคนนี้แล้ว ถ้าเราประสบความสำเร็จแล้วเราไม่ต้อง นะครับนะแสดงคนพวกนี้คือคนที่ต่ำช้า แล้วก็เป็นคนที่กระจอกและต่ำช้าต่ำซาม จึงไปด่าถิ่นกำเนิดคนอื่นเขา เนี่ยก็อยากจะรู้ว่าพวกเองเนี่ยเป็นมันดีมาจากไหนดีเลิศประเสริฐศรีอะไรเป็นคนดีมีศีลธรรมหน้าที่การงานการศึกษาชาติตระกูลเองเป็นคนแบบไหน นะ คือคนพวกนี้คนที่ไปด่าคนอีสานเนี่ยผมอยากจะใช้คำว่าไอ้พวกขยะสังคม นะเป็นเป็นพวกขยะ ที่วันๆเนี่ยไม่มีอะไรทำ นะครับนะเนี่ยไปด่าถิ่นกำเนิดเนี่ยถึงแม้จะดำเนินคดีอะไรไม่ได้แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้เขากำลังสืบหาตัวอยู่ นะครับคนอีสานกำลังสืบหาตัวอยู่เห็นได้ข่าวว่าถ้าเจอปุ๊บก็อาจจะต้องมีการ ทักทายกันหน่อยส่วนเขาจะทักทายด้วยอะไรต่างๆนั้นเดี๋ยวก็รอดูครับ นะเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าทางกู้ภัยเขาจะแจ้งมาว่า นะพบศพ บุคคลไม่ทราบชื่อนอนจมกองเลือดระวังนะครับพวกนี้ครับจะโดนบาทาก็จะตามกระทืบเอา นะครับคนพวกนี้ครับเดี๋ยวเขาจะตามกระทืบ นะเออคนพวกนี้ นะและไอ้ไอ้ห้องคลับเฮาส์อะไรต่างๆเนี่ยฝากตำรวจ นะครับโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์ ตำรวจปอทคุณช่วยออกแรงหน่อย วันๆอย่าให้สัมภาษณ์อย่างเดียวคุณออกแรงหน่อยเชิงรุกหน่อยอย่าแถลงข่าวอย่างเดียวไปดำเนินการสั่งปิดมันหน่อย กระทรวง ไอ ซี ที ไอ้กระทรวงอะไรเขาเรียกอะไรกระทรวงดิจิทัล รัฐมนตรีชัยวุฒิ นะคุณทำอะไรอยู่คุณเข้าไปจัดการเลยขับวงขับเฮา นะคุณมีอำนาจอำนาจทำยังไงที่จะไปปิดคลับเฮาส์ได้บ้าง หรือเรียกมันมาคุยว่าเออไอ้ห้องนี้มันยังควรจะต้องปิดหรือไม่อย่างไร คนมาด่าคนอีสานเนี่ย นะซึ่งเป็นคนไทยเนี่ย นะรัฐมนตรีชัยวุฒิ นั่งทำอะไรอยู่กสทชทำอะไรอยู่นะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทำอะไรอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกออกโรงหน่อยคนด่าคนอีสานนะ ไปท้าทายหนุ่มกัญชงกัญชัยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะเนี่ยคือคือคือความระยำของคนบางคน นะครับอืม นะครับคนพวกนี้เขาเรียกพวกระยำ นะคือ คือคนกระจอกอะนะดูฟังมันพูดนี่คือกระจอกมันและสิ่งที่มันพูดเป็นความเท็จเนี่ยคนอีสานนี่ประสบความสำเร็จเยอะแยะลิซ่าพิงค์อย่างเงี้ย ลาลิสามโนบนอะไรเนี่ยนะฮะก็ไปด่าเขาหาว่าเนรคุณแผ่นดินอะไรบ้าง นะเนี่ย นะตัวตัวพวกเองเนี่ยได้มีสร้างคุณงามความดีอะไรบ้างมีงานทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเนี่ยก็คือความความความต่ำช้าของคนเหล่านี้ ก็ก็เห็นกำลังตามหาตัวอยู่นะเดี๋ยวก็จะไปทักทายกันนะ แต่อย่าไปทักทายแรงนะก็เดี๋ยวก็รู้ว่ากู้ภัยก็คงไปเก็บกลับมานะ นะครับนี่ก็คือความสิ่งที่เลวร้าย นะครับนี่ก็ว่า
การด่าคนอีสานมันเป็นประเพณีและวัฒนธรรม ผู้ใดสอนมึงหนังสือเล่มใดเอามาให้กูเบิ่งดู กูบ่เชื่อเอามาให้กูเบิ่ง กูนี่เกิดยโสโตอยู่อุดร ร้อยเปอร์เซ็นต์อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นใส่น่วมอ่ะจักยกบ่จักสามนาทีบ่อืม อืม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 